สวัสดีค่ะวันนี้เอ็มขอมาเคลียร์ประเด็นตัวเองที่บอกว่าเอ็มมีปัญหากับคุณป้าท่านหนึ่งนะคะเอ็มวันนี้เอ็มก็จะมาเคลียร์ทุกประเด็นเลยว่าทำไมเอ็มถึงได้โกรธเคืองกับเขาเดี๋ยววันนี้จะต้องพาไปเคลียร์ให้ถึงที่เลยนะยุ่มเนาะอันนี้ก็อยู่กับเพื่อนนะคะวันนี้เขามากันสองคนแหละเราก็ไม่รู้ว่าทางนั้นทางนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าเราก็ตั้งใจที่จะมาเคลียร์ที่สุดไม่อยากให้มีปัญหาคาราคาซังเพราะว่าเราก็อยากจะมองหน้าเขาได้เหมือนเดิมอันนี้คือทางเข้านะคะ กูก็ไม่คิดนะว่าจะมีปัญหากับเขาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะทั้งที่เราเคยรักกันมากๆแล้วปัญหาก็คือไม่ใช่เล็กๆนะรอบเนี้ยก็คือใหญ่เลยอ่ะ ถึงแล้วไป ตกก็คือตกแล้วโอ้ ได้ยังนั่นไงนั่นไงไหนเคลียร์ประเด็นที่เราโกรธกับเรื่องอะไรโกรธกับเรื่องอะไร
โหมาทีไรไม่เคยมาหาเลย
อ้าวอันนี้หนูต้องมาโกรธไม่ใช่แม่มาโกรธหนูแล้ววันนั้นมาแล้วบอกว่าไม่มีโต๊ะแล้วหนูยืนร้องไห้คือทำไง
ร้องไห้ไปเลย
แล้ววันนี้เราจะมีการปรับความเข้าใจกันปะ
ขำมันเลย
อันนี้ก็คือร้านส้มตำนะคะที่เอ็มมาบ่อยมากนะคะอันนี้อยู่ที่ราชบุรีนะคะจริงๆกูไม่น่าโปรโมทหรอกเพราะมาเลยไม่เคยได้แดกเลยเอาจริงๆอันนี้ก็จะเป็นแบบทีเด็ดนะคะของร้านนี้นะจะเป็นแบบไก่ย่างจ้า มันไม่ใช่ตู้แช่มันคือตู้เย็นกลับหัวใช่ไหมตายแล้ว DIY ขอบคุณซัมซุงนะคะสปอนเซอร์จากซัมซุงนะคะที่ส่งตู้เย็นนอนมาให้เรานะคะเส้นลวกมีป่ะ ข้าวเหนียวถามจริงๆย่างวันละกี่กระติกก็คือไม่ได้ขายดีแต่ทำน้อยอันนี้ก็คือไก่ย่างนะจ๊ะที่เป็นแบบทีเด็ดถ้าสมมติร้านนี้ไม่มีไก่ย่างก็คือไม่มีอะไรอร่อยเลยนะคะ อันนี้คือปูอะไรนะแม่ อันนี้ปูจากญี่ปุ่นหรือสีเมืองเนี่ย <laughs> อันนี้คือปูจากห้วยตะแคงนะจ๊ะแล้วก็ใครที่ไม่กินเผ็ดไม่ควรมานะคะเพราะร้านนี้ไม่มีน้ำนะคะควรซื้อเข้ามาเองนะคะน้ำคือร้านนู้นเราจะเป็นแบบเพื่อนบ้านกันนะคะอันนี้คือเขามาฝากขายใช่ป่ะอีอะไรเนี่ย
สาคู
ใครมาฝากขายแม่เมียคุณหนูอ๋อเมียคุณหนูมาฝากขายนะคะกล่องละ20 บาทเนี้ยว
หนูไหน
อันนี้ กูจะบอกว่าเคล็ดลับมาไม่ต้องไปนั่งจดให้เมื่อยมือนะคะเพราะว่าถึงจดไปเขาก็
ไม่เคยทำ
<laughs> อยากทำอะไรเดี๋ยวทำเอง
สั่งลาบกับยำวุ้นเส้นได้ลาบบนเส้น
<laughs> อะไรที่ไปด้วยกันได้เขาจะรวมกันมาเลย
ใช่ คิดเองหมดว่าเราอยากกินอะไรมันรู้ว่าเราชอบอะไร รู้ใจ
แล้วให้ลงนะอะไรสรุปให้ลงนะอะไร <laughs> นะจ๊ะทำไมอยู่วะแล้วบ้านนี้หนูต้องมากินอะไรอันดับแรกอ่ะอันนี้คือ เห็นไหมบอกแล้ว มันอร่อยมาก เห็นไหม แมงวันนี้มีประดับหรือมีไว้เป็นอนุสรณ์เนี่ย สตรีมากลาบอันนี้เปรี้ยวตั้งแต่วัยรุ่นหรือเพิ่งมาเปรี้ยวเนี่ย ถึงว่านักร้องมากินบ่อยร้านนี้เสียงดีกันทุกคนเลยมะนาวซี่ลูกหมู2 ชิ้น ยุ่มแบบปูเค็มแต่หนูไม่เชื่อนะ
ลองทำดู เห็นไหม
ไหนใครบอกไม่เค็มเรียกมาตบหน้าหน่อยมาปูเนี่ย มาแล้วซาอีกระเทยบ้านก็อยู่แค่นี้แต่มาช้าแล้วตูดก็เลอะเทอะเฮียอะไรกันมาก็ไม่รู้ เอาวันนี้หน้าไม่ค่อยขาวออกเขียว โอ้ยอีโนหน้าดีขึ้น
ดีใช้นี่
แบ็กซ
ใช้แบ็กีซี่ใช้กันแดดแบ็กซี่
เอาวันนี้นะให้เชฟโนตอันนี้คือทำดีๆนะเพื่อนอีโนเขาไปเรียนเชฟมาแล้วนะหนูบอกเลยนะมันรู้หมดเลยนะรสชาติอ่ะเริ่มจากเมนูแรกค่ะคุณโนตอันนี้
แนะนำ signature ของร้านนี้เลย
signature ของร้านนี้ก็คืออันนี้
เส้นลวกอร่อยที่สุด
เป็นเส้นลวกอร่อยที่สุดวันนี้ไม่ใช่เส้นลวกอร่อยที่สุดข้าวเหนียวหมด วันนี้เส้นลวกเลยต้องอร่อยที่สุดอันนี้ก็คือยำปูมะขามที่แนะนำไปแล้วซึ่งร้านอื่นไม่มีร้านอื่นจะเป็นรสชาติอื่นร้านนี้จะเป็นรสชาติเค็มนำ
เค็มนำแล้วก็เค็มตาม
<laughs> เค็มนำเค็มนำและเค็มตาม อ่ะเริ่มจากชิมอันนี้จะเป็นแบบรสชาติสไตล์นางแบบออกเปรี้ยวออกอย่างอ่ะลองชิมแม่ลองชิมอันนี้จ้าอ่ะเป็นยังไงคะรสชาติของหมูน้ำตก
เปรี้ยว
แล้วตามมา
เปรี้ยวเปรี้ยว
<laughs> ตามมาสองเลยรอบนี้
เวลามะนาวถูกอ่ะ
<laughs> อ่ะตอนนี้คือง่ายๆอันนี้เป็นยำอะไรนะโยมยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้น
อ่ะชิม
เหมือนหมูยอ
หมูยอที่แดกอ่ะอีดอกรสชาตินำคือ
เปรี้ยว
ตาม
เปรี้ยวเปรี้ยว
<laughs> ชื่ออะไรนะเมนูอ่ะ เนี่ยปูปลาร้าอันนี้คือปูปลาร้านะคะกลิ่นก็จะแบบ
ปูปลา
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเมนูนี้อะไรนำ ดีอ่ะอีอุ้มชอบอุ้ยอร่อยอ่ะยังเป็นปลาร้าที่อร่อยเสมอของราชบุรีนะคะร้านที่เอ็มแนะนำของราชบุรีก็คือร้านนี้แต่ไม่บอกพิกัดถ้าคนเยอะเดี๋ยวมาถึงกูไม่ได้กินอีก
ไม่บอก
สรุปเราเคลียร์ประเด็นกันยังเนี่ยเคลียร์แล้วนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
น่ะเห็นไหมแม่ผัวลูกสะใภ้ทะเลาะกันปัญหาปกติ
ตอนมึงคนโตคนเล็ก
ทั้งคู่
มันก็เรียกว่าแม่เลี้ยงนะ
เขา ไม่ส่ง
พี่เดี๋ยวน้อง พ่ออยู่นี่ โนมึงกินตัวพ่อให้นะ
กูกิน
แล้วหนูต้องได้ใครอ่ะหนูต้องได้คนเล็กหรือคนโต
ไอ้หลับให้คนไหนเนี่ย
บันเทิงอ่ะถ้าหนูเป็นลูกสะใภ้อ่ะบอกเลย
จะใช้เย็นลาบให้แบบหัวหมุนเลย
อร่อยมากอยากให้มาชิมนะ คือรสชาติมันได้มึงอันนี้คือ
แม่กระท้อนค่ะ
ตำกระท้อนนี่ร้านส้มตำในราชบุรี2ร้านในดวงใจ1คือร้านปลาร้านคุณแม่ของเราเองนะคะจะเป็นอีสานอีสานน้อยร้านที่2คือร้านอีปอนเป็นกระเทยอยู่ตลาดนัดทุ่งปอเป็นกระเทยนมใหญ่ใหญ่กว่าโดมเข้าไปคือเห็นเลยไม่ได้เห็นไม่เห็นนมอีปอนเห็นไหล่อีปอนมาก่อน <laughs>
ถาม
คำร้านอีปอนอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยกว่าร้านนี้ป่ะไม่กล้าพูดกูรู้เลยเขาบอกว่าอร่อยกว่าแต่เขาไม่กล้าพูดเพราะตอนนี้อยู่ในร้านวันนี้ที่ร้านนี้เยอะไม่ใช่ว่าอร่อยกว่าใครร้านอื่นปิดนะคะ แต่ว่าเมนูที่อยากกินให้นึกมาจากบ้านเลยแม่ค้าก็จะนึกมาเหมือนกันว่าจะทำอะไรให้นะคะ
นึกมาก่อนว่าจะมาเดาใจไหมครับว่าตำตรงกับที่เราสั่งไหม
ไม่ได้ว่าสั่งนะไม่ได้สั่งได้นะ
เมื่อกี้โต๊ะโน้นเอาไก่บอกย่างไหมแบบไม่สุกมันเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ย้อนในฐานะเมื่อเป็นคนแถวนี้ไหนบอกเลยว่าพิกัดมาเนี่ยมายังไง
อืม
ไม่มีใครบอกถูกตรงมาจากทางเข้าวัดห้วยตะแคง
ตรงเข้ามาเรื่อยๆก่อนนี้หรอถ้ารู้สึกว่าเริ่มไกลแล้วให้เลี้ยวขวาเลย
แล้วหาร้านอื่นเลย หาร้านอื่นรอไปเลย
มันจะมีกิมมิคคือต้นมะขามข้างหน้า ตรงเข้าไปก่อน <laughs> ให้ตรงเข้ามากิมมิคคือต้นมะขามถ้ายังไม่แน่ใจตรงเข้าไปไหว้พระก่อน
แล้วขอพรให้หาเจอ
เอาไปว่าทางเข้าวัดห้วยตะแคงเจอต้นมะขามตรงไหนเลี้ยวตรงนั้นเฉพาะตรงนี้มีต้นมะขามประมาณ70
ไม่
กว่าต้นก็คือร้านบอกว่าร้านปลาลาบนะคะแต่ที่ต้องมาต้องสั่งจริงมาถึงร้านแล้วต้องเป็นปูมะขามนะคะ
มีข้าวเหนียวจิ้มอร่อยเลยนะ
ใช่ไม่แต่ถ้าจะมาต้องมาก่อนเที่ยงเนาะโอ้ยวันนี้ไข่ดีอ่ะ
เออก็แบบมันไม่มีชื่อ
มาเคลียร์ชัดกันก่อนเราสองคนน่ะหนูบอกไปแล้วว่าเราเป็นไอ้นี่กันอลิไหนดูสิมายืนยิ้มใกล้ๆหน่อยเร็ว นี่สรุปเราทะเลาะกันปะเนี่ย
ไม่แล้วค่ะ ดีแล้วค่ะ
<laughs> ดีแล้วแล้วมารอบหน้าจะมีโต๊ะไหม มีทันทีนะแล้วเมื่อไหร่จะยกลูกชายให้หนู
อ่ะเรียกสิ
อันนี้ก็คือคุณแม่เปิดไฟเขียวแล้วนะคะวันนี้เราจะมาถามท่านผู้ชมจากทางบ้านร้านนี้เป็นไงบ้างคะอันนี้ ร้านนี้เป็นไงบ้างคะ
ไม่อร่อยเลย
ว้าย มาบ่อยมาร้านนี้บ่อยไหม
มาตลอดอ่ะ
มาตลอดอ่ะฝากด้วยนะคะ ใครที่อยู่แถวนี้หรืออยู่จังหวัดใกล้เคียงนะคะก็สามารถมากินได้ถ้าสมมติว่าชอบบรรยากาศแบบนี้เป็นสไตล์แบ
บ้าน
บบ้านไหม
บ้านมาเนี่ยก็บ้านเนี่ย
ใต้ถุนบ้านเนี่ย
บ้านจริงยี่ดอก
บ้านจริงๆเนาะ
บ้านจริงๆ
บ้านจริงๆ
ก็ลองแวะเข้ามานะคะสำหรับวันนี้เราต้องไปกันนะคะ